ผมวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCHF หรือ U Swiss Franc นะครับ ตัว U ตัว U Swiss Franc นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ Swing Low โซนแนวรับนั้นนะครับที่เอาไว้เข้าสัญญาณ buy limit นั้นนะครับ buy คำสั่ง buy นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดแปดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หก เราจะรอสัญญาณนะครับลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ Swing Low และรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy นะครับ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่เจ็ดสาม Stop Loss นั้นเราจะอยู่ที่ราคานะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ดสี่ กลยุทธ์ในการเทรดซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งในส่วนของ Buy Limit ไว้ที่โซนแนวรับ Swing Low นะครับ เราจะวางคำสั่ง Buy Limit ไว้ที่ราคานะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นะครับ Stop Loss นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ดสี่ นะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ดสี่ นะครับ เอส แอล เอ่อ ที พี ของเรานั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่เจ็ดสาม อ่ะคำสั่งนะครับในส่วนของคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ Buy Limit ชุดที่สองนั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดเจ็ดสอง นะครับ เอส แอล จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ดสี่ ที พี นะครับของเราจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่เจ็ดสาม ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง Buy นะครับ ในคู่สกุลเงินของ USDCHF U Swiss Franc